สวัสดีครับ ชวนชมน้องของขวัญนะครับ เอ่อวันนี้จะเอาไม้ต้นรักที่ไม่ที่ผมไม่เคย อ่าโชว์เลย ก็คือต้นนี้คือผมรักมาก ยกเข้ายกออก ยกเข้ายกออกหลบฝน นะครับ ก็คือมายา คือพ่อค้าจะใช้ตังค์ จะใช้ตังค์จริงๆก็เลย เอาต้นนี้ออกมาแบ่ง ต้นนี้คือมายานะครับ คือมายาเนี่ยเป็นไม้ที่ เอ่อ ผมจะบอกอยู่เสมอว่าเป็นไม้ที่กิ่งยาวช้ายาวยาวช้ามาก เพราะฉะนั้นในตลาดซื้อขายเนี่ยมายาเนี่ย จะ คือพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาจะขายแพงกว่า ไม้ปกติทั่วไปด้วยความที่เขาโตช้า อ่าอย่างไม้ราคา อ่า ยิ่งถ้าเป็นมายาต้นใหญ่ด้วยเนี่ยราคาจะค่อนข้างสูง เพราะว่า มันมันจะค่อนข้างใช้กิ่งเยอะแล้วทำยาก เพราะว่าเขาจะให้กิ่งช้าเขาจะเป็นไม้ที่บ้าดอกครับ เนี่ยครับ เป็นไม้ที่บ้าดอก นี่ดอกทั้งนั้นเลยครับนะครับ เป็นไม้ที่บ้าดอก อันนี้ก็ดอกทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยครับ กำลังมาเนี่ยครับ ข้างในนี้ก็ดอกทั้งนั้นเลย นะครับทั้งหมดเลยครับฝั่งนี้ก็ดอกอีก เนี่ยครับ อันนี้ก็ดอกทั้งหมดเลยครับเนี่ยครับ แม้แต่ยันข้างล่างครับ ข้างล่างนี่ก็ดอก นี่ก็เห็นเล็กๆอย่างนี้ก็กำลังมานะครับเนี่ยครับเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเนี่ยครับ ก็คือ คือผมจะใช้ตังค์จริงๆผมก็เลยเอาต้นรักออกมาแบ่ง คือจริงๆแล้วไม้ต้นเนี้ยผมกะจะไว้เป็นไม้ต้นแบบ เพราะว่าเป็นไม้ที่ตั้งใจทำ ต้นเนี้ยผมแบ่งที่ หนึ่งพันแปดร้อย รวมส่งนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย รวมส่ง ถ้าลูกค้าชอบก็แบ่งเอาไปครับ ต้นที่หนึ่ง ต้นนี้พันแปดรวมส่งให้นะครับ คิดอยู่นานเลยครับ นี่พ่อค้าจะใช้ตังค์จริงๆถึงยอมแบ่ง ยกเข้า หลบฝนทุกวันนะครับถ้าไม่หลบฝนก็คงจะไม่เห็นดอกแบบนี้ครับ เนี่ยครับอย่างแดงอุดมทรัพย์เนี่ยโอ้โห เนี่ยครับอันนี้ไม่ได้ยกเข้ายกออกนะครับดอกร่วงหมดนะครับโดนฝนกระแทกนะครับ ดอกที่แรกเต็มหัวฟูเลย จริงๆแล้ว เขากิ่งเขายาวใหญ่เลยนะครับ อันเนี้ยผมตัดทดมันก็เลยแน่นไปหมดเลยครับเนี่ยครับมันก็เลยแน่น ก็คือแตก แน่นเลยแต่เพียงแต่ว่ามันยังไม่ยาวเฉยๆเป็นดอกก่อน ที่แรกดอกนี่แน่นหัวเต็มไปหมดเลยนะครับร่วง ร่วงไปหมด เนี่ยครับเหลือแต่ขั้วเพราะว่าฝนนะครับผมยกยกเข้ามานี่ยังเปียกอยู่เลย เพราะว่าฝนมันตกโอ้โหมันตกแบบ ไม่หยุดเลยครับหลายๆวันติดต่อกัน อันนี้อันนี้อยู่ในกระถางสิบห้านิ้วนะครับ อันนี้เป็นเป็น เป็นตอญี่ปุ่นครับ นี่ถ้าหมดดอกแล้วกิ่งคันนี้เขาจะเป็นพุ่มใหญ่เลยเพราะว่าเนี่ยผมตัดทดไว้มันแตกเป็นพุ่มแน่นเลยครับ เนี่ยแน่นหมดเลย แต่ทีนี้ว่าเขาเป็นดอกก่อน แน่น เพราะผมตัดทดไว้อันนี้ต้นที่สองนะครับ ต้นนี้เจ็ดร้อยบาทครับ อ่าพวกนี้ยังไม่รวมส่งนะครับ แล้วก็ มาต้นที่สามอันนี้คือ อ่าราชินีชุดแดงนะครับ นี่คือราชินีชุดแดง อ่าต้นนี้สามร้อยบาทครับ อ่า พวกนี้จะยังไม่รวมส่งนะครับ แล้วก็ อันนี้เหลืองบานบุรีครับ อันนี้จะพุ่มกว้างหน่อยนะครับ พุ่มจะกว้าง นี่จะเป็นเหลืองบานบุรีอันนี้ดอกก็มาทางนั้นเลยครับ ต้นนี้สองร้อยครับ ต้นที่สี่ แล้วก็มา ต้นที่ห้าอันนี้ ปทุมมาครับ ปทุมมาอันนี้จะเป็นโขดลีลาหน่อย ปทุมมา สวย อ่าต้นที่ห้า อันนี้ร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็มา แก้มบุ๋ม สวยนะครับแก้มบุ๋มเนี่ย อันนี้ดอกจะมีบานอยู่ดอกเดียวแต่ที่เหลือจะเป็นตูมหมดเลย นะครับ ต้นนี้จะต้นที่หก ต้นที่หกนะครับ แก้มบุ๋มอันนี้ร้อยยี่สิบครับ แล้วก็มาต้นที่เจ็ดอันนี้อยู่ในกระถางสิบสองนิ้วนะครับ อันนี้คือเอกมงคลสองครับ ดอกชัดๆสวยๆครับ อันนี้พุ่มพุ่มสวยนะครับ แล้วก็ดอก ก็กำลังมาทานฝนไม่ไหวครับ ฝนเยอะมาก แล้วก็ช่วงเนี้ยมันจะ เขาเรียกว่าโรคเชื้อรากำลังกำลังแรงครับ เพราะว่าฝนมันไม่มีแดดเลย ต้นที่เจ็ดครับ ต้นนี้สี่ร้อยบาทครับพวกนี้จะยังไม่รวมส่งนะครับมีรวมส่งอยู่ต้นเดียวก็คือต้นที่หนึ่งมายา พวกนี้จะยังไม่รวมส่งนะครับ สวย อันนี้คือเอกมงคลสองครับ แล้วก็มานี่ครับแดงตัวนี้ผมลืมชื่อแล้วแต่สวยนะครับไส้ข้างในเขาขาว แล้วก็พุ่มใหญ่มาก พุ่มเนี่ยใส่กระถางสิบห้าได้เลยครับพุ่ม พุ่มกว้างมากครับ พ่อค้าร้อนครับสองร้อยห้าสิบครับ ต้นที่ ต้นที่แปด นี่นะครับ พุ่มครับ ต้นที่แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปด แล้วก็มา เอ่อ อันนี้คือ ราชินี ราชินีครับ นี่คือราชินีพันดอก นี่รากนะครับ นี่นะครับถ้าไม้พวกเนี้ยคือ เราเลี้ยงแค่ใหญ่อย่างเดียวครับเพราะว่าแบบทำไว้หมดแล้วครับ นะครับ เลี้ยงให้มันใหญ่อย่างเดียวแล้วมันจะเป็นเหมือนไม้ใหญ่สวย เนี่ยครับ ต้นเนี้ย พันหกรวมส่งครับ ต้นที่เก้า พ่อค้าได้ใช้ตังค์ คือเลี้ยงให้ใหญ่อย่างเดียว มันจะสวยมาก ก็ น่าจะมีไม้มาแบ่งเพียงเท่านี้ครับ เพราะว่าไม้มันมันโดนฝนมากแล้วมันเป็นเชื้อราครับ มันเชื้อราใบดอกอะไรก็ไม่เหลือครับ มันก็เลย คือก็ต้นไหนพอแบ่งได้ก็มาแบ่ง อันไหนไม่สวยก็เอาไว้ก่อนครับ ก็ ทีแรกอันนี้ก็โหดอกท่วมเลยนะครับ ฝนกระแทกก็จนเหลือแต่ขั้ว เพราะว่าผมตัดทดไว้มันแน่นปึ๊กเลย ก็เนี่ยครับ เป็นต้นที่ผมรักมาก สวย อันนี้ก็คือข้างล่างนี่ก็เป็นมายานะครับ ไม่ใช่กิ่งของตอนะครับ เพราะว่างานผมจะทำไว้ละเอียดเลย ก็ ชวนชมน้องของขวัญก็มีมานำเสนอเพียงเท่านี้แล้วครับ ก็กราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากนะครับ ที่ยังติดตามชวนชมน้องของขวัญอยู่เนาะ ก็ช่วงนี้จะห่างหายหน่อยเพราะว่า ช่วง สามสี่ วันก่อนก็ไม่ค่อยสบายแล้วบวกก็ฝนที่ตกแบบ ไม่หยุดเลยครับ ตกทั้งวันตกทุกวัน คือทำอะไรไม่ได้เลย ก็ กราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ